นะคะที่จะฝากแล้วก็อีกทีประมาณ ก่อนเมษาปีหน้า แล้วที่เหลือเป็นการวางแผนแล้วว่าเออจะยังไงต่อกับชีวิต ผสมอะไรยังไงเดี๋ยวว่ากันนะตอนนั้นค่ะ
ตอนตอนที่ทราบ
ตั้งใจจะหาเขาเรียกว่าอะไรนะ คนมาผสมยังไงคะพี่โมเป็นแบบว่าเป็นแบบ ยังเอาเชื้อน้ำเชื้ออะไรอย่างเงี้ย
คือหนึ่งเราก็ต้องดูกฎหมายถ้าเกิดกฎหมายโอเคยอมรับ
ธนาคารเออเออ อ่า
หรืออะไรต่างๆ ทุกอย่างมันต้องถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมคะ โมก็อาจจะเอาน้ำเชื้อของ
วันนี้อาหารอร่อยไหมทุกท่าน ขออนุญาตเชิญผู้กำกับพี่เกรียงไกรนะฮะเรา
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินได้ยิน
มอบช่อดอกไม้ให้กับสปอนเซอร์ของเราในงานทำอาหารในวันนี้นะฮะ
อ๋อ เราก็ เราก็อาจจะเอาน้ำเชื้อคนใกล้ตัวเราที่แบบเป็นญาติญาติเป็นน้องเป็นอะไรหรือว่า
ท่านแรกนะฮะคุณนันทวันชมีนะครับผู้กำกับเวทีครับช่อดอกไม้จากผู้กำกับหน่อยครับ ขอเชิญตรงนี้หน่อยครับ
ถ้าเราอยากได้น้ำเชื้อที่มันแบบอู้หูเป็นลูกครึ่งอะไรแบบนี้ก็อาจจะต้องซื้อแต่ทุกอย่างอ่ะโมขอดูกฎหมายประเทศไทยก่อนว่าเป็นยังไงบ้างแบบนี้ค่ะ
ว่าอะไร อืมแต่ว่ามี plan ว่าอยากมีลูกแน่นอน
อยากจะมีแล้วใช่ไหม
มี plan ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ โมก็พยายามคือโมซื้อบ้านทำออฟฟิศแล้วก็หันหันหน้ามาทำ production เต็มตัวค่ะ
อืม
ใช่ production ของเพิ่งเปิดยังไม่ได้บอกใคร
เอ่อ
<laughs> ใช่ค่ะ ชื่อ
production อะไรพี่โม
เป็น production โมชื่อว่า Propitiously ค่ะ เป็นอ่า เป็นทำเบื้องหลังทั้งหมด โปรโมตต่างๆ จนไปถึงทำซีรีส์ทำละครเราเราก็ คือโมวาง plan ไว้ตั้งนานแล้วว่า อยากจะถอยมาทำเบื้องหลังแบบนี้ค่ะ ก็เลย plan เรื่องที่จะมีลูกควบคู่ไปด้วยเลย
วันนี้คือเป็นบริษัทเรียกว่า เหมือนเอเจนซี่อย่างเงี้ยเหรอคะดูแล organize
ทำทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่างเลย
จ้างอะไรมาทำหมดค่ะ
เรียบร้อยเป็นรูป
เพราะว่าที่ผ่านมาที่โมอยู่ในวงการบันเทิงมาโมว่า โมก็สะสมประสบการณ์ contact หรืออะไรต่างๆ ไว้ไว้มากพอที่จะตัวเองโตเองได้แล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
อันนี้คือคนเดียวคนมีคนเดียว
มีค่ะ คือจริงๆทำกับทำกับหญิงค่ะ ด้วยกันทำด้วยกันอะไรแบบนี้
เรียบร้อยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้บริษัท
ตอนนี้ เอ่อสิ้นปีนี้ค่ะออฟฟิศเสร็จละ แล้วเดี๋ยวก็ ทำบงทำบุญอะไรต่างๆ แล้วก็เปิดเป็นทางการได้เลยค่ะ จริงๆ ตอนนี้ก็รับแล้วค่ะ ก็ก็มีรับมาบ้าง ใช่ค่ะ ก็มีขายบงขายบทอะไรกันอยู่ก็ก็มีค่ะ
อาจจะได้เห็นบทบาท
เออ
แต่ในเรื่องของการมี
ใหม่
เรื่องของการมีลูกจริงจังขนาดไหนครับในตัวเราเอง
จริงจังไหมคือ ถ้าถามในเรื่องของธรรมชาติร่างกายของโมอะค่ะ โมอะต้องมีลูกโมถึงจะหายเป็นซีสต์ไม่งั้นซีสต์มันจะงอกขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้คือการแก้ไขทางธรรมชาติ แต่เงื่อนไขของโมคือต้องดูกฎหมาย ส่วนเรื่อง production เนี่ยเราตั้งใจมานานแล้วมากๆหลายปีแล้วว่าเราจะทำและอยากจะทำให้ได้เพราะวันนี้มันทำได้ก็อยากทำให้มันเต็มที่ มันก็เลยซีเรียสพอๆกันแล้วก็อยากให้ออกมาดีเหมือนกัน
ก็ทำมีลูกทำ
ถ้าเรามีมันก็ดีมากเลย เพราะว่าเราก็
ยังไงมารองรับแล้วอย่างเงี้ย
เรา เราใช่เราทำทุกอย่างเพื่อรองรับในการดูแลหรือเลี้ยงดูเขาไว้แล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
โบขออนุญาตถามมันเป็นซีธรรมดาหรือช็อกโกแลตซี
เป็นช็อกโกแลตซีสค่ะ ซึ่งโมผ่ามาแล้วสองรอบ
อ่ะ
ผู้หญิงเนี่ยถ้าผ่าเกินสามครั้งเนี่ยมันอันตรายมากละ เสี่ยงมะเร็งเอยอะไรเอยแบบเนี้ยค่ะ
แสดงว่าจะ
ธรรมชาติที่สุดก็คือมีลูก
มีลูก อ๋อ
ความ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แบบว่ามันมันก็ไม่ได้ง่ายเนาะพี่โบ
มันก็ไม่ได้ง่ายค่ะ จริงๆ โมก็อยากทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง
อ่ะ
พยายามศึกษากฎหมายดูกฎหมายว่าตอนนี้อัปเดตไปถึงไหนแล้วคืบหน้าไหมอะไรยังไงแบบเนี้ยค่ะ ก็คอยติดตามคอยดูอยู่ตลอด
แต่แนวโน้ม
ความเป็นความเป็นไปได้อะค่ะมากน้อยแค่ไหนเรื่องมีลูกอะมันต้องอะไรยังไงบ้าง
จริงๆโมพร้อมเต็มที่นะคะ
คือเหมือนกับเรา plan ไม่ได้เพราะเราต้องรอดูกฎหมายใช่ไหมเราวางระยะเวลาไม่ได้
ใช่จริงๆ จริงๆโมพร้อมที่จะมีพร้อมมากเลยที่จะมีแต่ว่า เอ่อ อยากจะเว้นปีหน้าไปสักปีหนึ่งแล้วเดี๋ยวปีถัดไปอะค่ะก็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 อยากจะ เพราะว่าปีหน้าเนี่ยโมกะว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวนั่นแหละค่ะ ทำ production ให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้
การการเลือกน้ำเชื้อค่ะ ตรงเนี้ยเราศึกษามายังไงบ้างมันสามารถเลือกได้ยังไงลูกเราจะออกมาหน้าตาแบบไหนเป็นแบบไหนฉลาด
ก็ศึกษาว่า ศึกษาว่าถ้าซื้อยังไงถ้าผสมกับคนที่เรารู้จักยังไงแบบนี้ แล้วก็กฎหมายสามข้อค่ะ ที่เราศึกษาอยู่ประจำ
แล้วจริงส่วนตัวเราอยากแบบไหนหน้าตาลูกเราลูกลูกเรามีในใจไหม
ยังไงก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่ามีผู้หญิงไปเลย อย่ามีน้อง
แต่แนวโน้มอาจจะอยากได้ลูกครึ่งหรือเปล่า
อันนั้นก็ต้องรอดูเพราะว่าอันเนี้ยโมฝากไข่ไปรอบแรก มันเหลืออีกสองรอบที่โมจะต้องเผชิญกับมันไหนเราต้องต่อสู้ไงเราทำงานอยู่เราก็ต้องแบบ
อ่า
ท้องบวม
อ่า
ฉีดฮอร์โมนต้องอ้วนขึ้นต้องแบบโห เยอะมาก
แล้วไข่ แล้วก็มันก็มีอายุในการฝากเหมือนกัน
มีค่ะ อันเนี้ยฝากรอบแรกอ่ะ โมฝากได้สี่ใบเองนะ
ไว้ที่แข็งแรงสาม
สี่ ที่แข็งแรงสี่ที่ใช้ได้เลยคือสี่
อ่าแล้วรอบสองก็อีกกี่ใบก็ได้
แต่ก็ตกสี่นั่นแหละแต่สี่ใบบังเอิญว่าโมดูแลตัวเองจนแบบเขาใช้ได้หมดทุกใบ เหลืออีกสองเนี่ย อยากจะให้ได้สักสิบกว่า เพราะว่าเราอยากมีตัวเลือกไว้เผื่อพลาด
อ่าถ้าสมมติว่าได้สำเร็จตามที่เราหวังจริงๆแผนเรื่องเลี้ยงลูกยังไงแฟนยังไงเรายังไงคะเป็นครอบครัวแล้วอะ
ค่ะ ยังไม่รู้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ อยากให้คืออ่าอยากให้กฎหมาย make sure ก่อน แล้วก็สามารถเรารู้ก่อนว่า เอ้ย ตอนนี้เราทำได้แล้วนะ ถึงจะมาวางแผนทีหลังดีกว่าค่ะ
อ่ะเอาเรื่องเบนนะ
อีกประเด็นหนึ่งเนาะ
ได้ค่ะ
เออ
อะไรเอ่ย
เรื่องเบน
เบน ปุณยพร
ค่ะ
ค่ะ
ได้ได้ได้ดูสัมภาษณ์เพื่อนไหมคะ
ไม่ค่ะ
เอ๊ะ
เรื่องเรื่องไหนเอ่ย
อ๋อยังไม่ได้อ่านข่าวเจอเหรอ
อะไรนะคะ
ที่ที่ที่เขาไปออกรายการแล้วแบบออกมาพูดถึงเรา
ออกรายการของพี่แพรรี่อะเหรอคะ
ว่าแบบเออพูดให้ให้มันน้อยหน่อยอะไรประมาณนี้พูด
เออพูดให้มันน้อยหน่อยถ้าแบบเออถ้าจะแบบเลิกคบกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรประมาณนั้น อันนี้เป็น feel feel เพื่อนหรือ feel ยังไงเราพอจะทราบไหมคะ
โทรมาขอโทษชุดใหญ่แล้วค่ะ
อ่ะโอเคแต่ตัวเรายังไม่ได้ดูรายการว่าอย่างนั้น
ได้ฟังมาบ้างเพราะว่าคือหนึ่งเราโมยอมรับว่า
เอาฟังบ้าง
เราโกรธเพื่อนไม่ลง ข้อสองคือ เรารู้ว่าคุณยาพรพูดไปเรื่อย นึกออกปะ ข้อสามคือ
ละเรื่องละ
เราก็ เราก็ไม่รู้จะยังไงพอพอกระแสคือตอนแรกโมไม่รู้ตัว คนรอบข้างเริ่มบอกว่าอยู่ๆคนมาด่าอยู่ๆคนมาทัวร์ลงโมก็ฉันทำอะไรอ่ะฉันว่าฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อ๋อต้นเหตุก็คือพอเป็นเพื่อนปุ๊บอ่ะ อย่างที่โมบอกโมโกรธไม่ลงสองเรารู้นิสัยเพื่อนเราดีว่าเออมันพูดไปเรื่อยแหละอะไรแบบเนี้ยข้อสามคือ เขาก็โทรมาขอโทษแบบขอโทษแบบ ที่เป็นสะกิดแผลเก่าที่เป็นดราม่าอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเราแย่ขั้นไหนไงนะณข่าวณโมเมนต์นั้นนะคือโมแย่มากอีกนิดนึงโมหาหมอแล้วนะเพราะว่า โมรู้สึกว่าตอนนั้นไม่มีใครเข้าใจเราเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจเรื่องราวทุกอย่างผิด ผิดไปหมดเลยจนแบบ ไม่อยากออกมาพูดไม่อยากออกมาอธิบายอะไรใดๆแล้ว เบนก็ยอมรับว่าเบนเบนไม่รู้เรื่องข่าวนั้นก็เลย อ่ะไม่รู้จะโกรธเขายังไงอะค่ะ แล้วเขาก็ขอโทษอะไรไปแล้วก็ให้มันจบๆไปไม่มีอะไร
แต่เบื้องหลังก็คือไม่ได้มีอะไรผิดใจไม่ได้มีใดๆกับเพื่อนน้องพี่โมไม่มี
พอพอภาพแบบนั้นมันคำพูดแบบนั้นออกรายการนะคะหลายๆคนยังตกใจเลยว่าไอ้นี่กดจริงกดเล่น
เราก็ตกใจว่า นี่คือสคริปต์โปรโมทรายการหรือว่า ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนางก็บอกว่า พูดไม่คิดขอโทษอะไรอย่างเงี้ยเราก็อ๋อโอเคงั้นก็เพื่อนกันเราก็ คือโมเป็นคนไม่โกรธเพื่อนอะโมก็ไม่รู้ยังไงโมก็โอเคเราก็พยายามหาเหตุผลที่ ที่ไม่โกรธเขานั่นแหละค่ะ
เออก็คือเรียกว่าปล่อยปล่อยผ่านข้ามไป
อืม ปล่อยไม่เป็นไร
เออ
ก็ถ้าเกิดเบนซ์ไม่ใช่เพื่อน
ก็อาจจะโกรธ
น่าจะมีเรื่อง
แต่แต่มีขอไปไหมว่าแบบมีพูดแบบนี้อีกครั้งสุดท้ายนะอะไร
อะไรแบบนี้ แต่ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดเพื่อน แบบเขาเพื่อนคนไหนเข้าขั้นที่มันหนักมากจริงๆแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่ต่อไม่ไหวก็น่าจะเลิกคบ น่าจะหายจากเพื่อนไปเฉยๆมากกว่า
แล้วหลังจากนั้นได้มีการคุยกันต่อไหมครับได้มีทักไลน์มา
ก็มีค่ะแต่ก็ มันก็ยังมีมันก็ยังมีเรื่องต่างๆเข้ามา อีกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ เหนื่อย <laughs> ไม่รู้ยังไงค่ะแต่ก็ แต่ถ้าเป็นประเด็นเนี้ยโมบอกเลยว่าณโมเมนต์นั้นเบนขอโทษเราเราหายโกรธ
Yes ครับสวัสดีครับ
เหนื่อยไหมกับ
และอย่าลืมนะครับยี่สิบนาฬิกาวันนี้นะครับสองทุ่มเราจะได้ชมภาพยนตร์เรื่องคนแคะพร้อมๆกันนะครับ
กระแสต่างๆที่แบบเออบางทีเราไม่ได้พูดอะไรเงี้ยแต่มันก็แบบตีกลับมาที่เราอะไรอย่างเงี้ย
ที่โรงภาพยนตร์สยามภาวลัยชั้นหกนะฮะ
โมไม่สามารถ
เพราะฉะนั้นใครที่มีบัตรอยู่แล้วนะครับผม standby ได้เลยนะฮะตอนนี้
โมไม่สามารถอธิบายให้คนเป็นเป็นพันเป็นหมื่นให้เข้าใจได้ว่า
ขึ้นไปที่สยามภาวลัยชั้นหกได้เลยนะครับสองทุ่มตรง
ว่า
เราจะชมภาพยนตร์เรื่อง
อ๋อที่แท้จริงเรื่องมันเป็นแบบนี้นะมันเป็นแบบนี้นะเราเราก็ไม่ได้อยากที่จะ
พร้อมๆกันแล้วนะครับ และอย่าลืมนะครับยี่สิบแปด กันยายนหรือว่าหรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับผมเราจะเข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์นะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องของแขกนะฮะ
คือ จะพูดไงดีอะ
อ่ะเท่าเท่าที่ได้เท่าที่ได้พี่
แต่ว่าย้ำตรงนี้ว่าใครที่มีบัตรอยู่แล้วนะฮะ
โม โมไม่ได้อยากได้ airtime อะไรขนาดนั้น
อ่า
อีกไม่ถึง
น่ะแล้วโมรู้สึกว่า
สิบนาทีครับคุณผู้ชมครับผมสองทุ่มนะครับเริ่มสองทุ่ม
พอมันเป็นเรื่องเพื่อนกันเองมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเราก็
เราจะได้ชมแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องของแขกที่โรงภาพยนตร์สยามภาวลัยนะ
เราเลือกที่จะอยู่เฉยๆ
ค่ะโอเคค่ะพี่โมขอบคุณมากนะคะ
ครับใครที่เก็บโมเมนต์ดีๆนะครับถ่ายรูป